สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ตลอดเที่ยวทั่วไทยอยู่ที่ บ้านของจ่าลีนะครับซึ่งท่านก็เป็นคนที่ เลี้ยงม้า แล้วก็เอาม้าไปบริการนักท่องเที่ยวนะครับที่สถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนครับจ่าลี
ใช่ครับใช่ ห้วยสายใต้ครับ
ห้วยสายใต้
ครับ
มีม้า ของท่านมีกี่ตัวตอนนี้
ตอนนี้ที่อยู่ทั้งบ้านนะครับเป็นของผมมีอยู่สี่ตัวครับ
สี่ตัว
ครับ
อืมสี่ตัวนี่ซื้อมานานนะครับ
ตัวนี้ซื้อมาตกเกือบสิบปีแล้วครับเจ้ามงคล
มงคล
ครับ
สิบปีแล้วเป็นเป็นม้าตัวแรกหรือเปล่า
เป็นมาตัวแรกครับตัวนี้เป็นมาตัวแรกเลย
อืมเป็นเป็นพันพันอะไรครับ
อันนี้น่าจะเป็นลูกผสมเคาน์เตอร์ครับ
อืมซื้อซื้อมาประมาณเท่าไหร่
ตัว
ราคาราคา
ตัวนี้ผมซื้อมาในราคาเจ็ดหมื่นห้าครับ
อืม
เจ็ดหมื่นห้า
ครับครับครับ
สมัยนั้นก็เป็นมาที่เริ่มยังขี่ไม่ค่อยได้
อืมคือคือตัวเล็กกว่านี้
ตัวเล็กคนนี้ครับเป็นม้าที่ยังขี่ไม่ค่อยได้ครับ
อืม ครับครับ อยากจะถาม ทำไมถึงมาทำอาชีพ เอาม้าไปบริการนักท่องเที่ยว ความเป็นมา
คือความเป็นหมานี่คือในกรณีคือเรื่องม้านี่ลูกชายผมชอบครับลูกชายผมชอบ
ลูกชาย
ครับ พอลูกชายชอบก็เลย เขาก็ให้ดูในในโทรศัพท์ว่าพ่อมาตัวนี้สวยมาตัวนู้นสวยก็เลยอดหลนทนไม่ได้ก็เลยซื้อให้เขาตัวหนึ่ง
ครับครับ
แล้วเขาได้เริ่มไปทำงานที่หาดชะอำ
ครับครับ
พอไปวันแรกเขาได้ตังค์มาสามร้อยพอวันที่สองเขาได้มาหกร้อยเขามีความภูมิใจ
ครับครับ
ที่เขาทำตังค์ได้เอง
ก็คือหาตังค์ได้เองอ่ะพวกนี้
ผม ใช่ครับผมก็เลยไปดูเขาไปนั่งดูเขาว่าเออมันจริงหรือมันเท็จหรือมันดีไหม
อืม
พอไปเห็นแล้วมันก็ดี
อืม
พอมันดีปั๊บผมก็เลยเริ่มซื้อแล้วก็เริ่มสร้างเป็น เป็นแบบนี้แหละครับ
กี่ปีกี่ปีที่แล้ว
น่าจะเป็น น่าจะใกล้เคียงสิบปีแล้วนะครับที่ที่เริ่มทำ
อ๋อ มานี้อ่ะเนาะ
ประมาณนี้ครับ
อืมเริ่มต้นจากลูกชายชอบครับ
เริ่มเริ่มต้นจากลูกชายชอบเลยครับ
อืม หลังจากนั้นก็ แล้วไป ตอนแรกเนี่ยอยู่หาดชะอำใช่ไหมตอนแรก
ใช่ครับตอนตอนแรกอยู่หาดชะอำตอนนี้ถ้าว่างๆเราก็ยังอยู่นะครับหาดชะอำแต่ว่าไม่ค่อยจะไป จะส่วนใหญ่จะไปห้วยทรายใต้เลยครับ
ส่วนใหญ่ ห้วยห้วยสายใต้
ครับผม
ครับครับอ่านี่แหละครับคือคอกม้านะครับมาที่คอกม้า อ่าของจารีซึ่งท่านก็ อ่า เป็นม้าที่บริการนักท่องเที่ยวตามชายหาดนะครับของจังหวัดเพชรบุรีนะครับที่ท่านเห็นเดินตามชายหาดนี่แหละครับก็จะมีของจารีส่วนหนึ่งแล้วก็จะมีของพวก
เพื่อนๆครับ
เพื่อนๆกันนะครับที่บริการอยู่ท่านใดสนใจอยากจะใช้บริการก็ไปที่ห้วยทรายใต้
ครับ ใช่ครับ
นะครับราคาเป็นราคาเป็นยังไงเล่าให้ฟัง
ราคาก็ที่ห้วยทรายใต้นี่สิบห้านาทีมันสามร้อยบาทนะครับ
ครับครับ
ที่ห้วยทรายใต้สิบห้านาทีสามร้อยบาทครึ่งชั่วโมง
ครับครับ ครับ
หกร้อยแต่ทีนี้ในกรณีถ้าขี่มาเราแล้วถ้าอยากเป็นเราจะมีการฝึกสอนไปในตัวเลย
ครับ เราจะสอนด้วยว่าขี่
เราจะสอนด้วยวิธีการขี่การอะไร
การบังคับม้าการ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
โดยที่ว่าเราไม่ต้องให้คนไปจูงไปอะไรเราจะต้องบังคับของเราเอง
แล้วบังคับเองไปได้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
อืมแล้วแล้ว ม้าที่เราฝึกทุกตัวนี่ เชื่องเชื่องมากน้อยแค่ไหน
เชื่องเหมือนกันหมดครับต้องเชื่องคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกตัว
ไม่มีขี่แล้วไม่มีกระโดดไม่มี
ไม่มีไม่มีครับในกรณี
ไม่มีทำร้ายนักท่องเที่ยว
ไม่มีไม่มีครับไม่มี
ก็คือเป็นม้าที่เราผ่านการฝึกมาอย่างดี
ผ่านการฝึกมาอย่างดีเราต้อง รับประกัน
รับประกันความปลอดภัย
ใช่ครับเราต้องรับประกันความปลอดภัย
อืม นี่แหละครับมาของท่านจาริซึ่งเป็นกิจการนี้ ของท่านจาริซึ่งทำมาประมาณสิบกว่าปีที่แล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมไปชมม้าของท่านจาริที่มีตอนนี้มีอยู่สี่ตัวครับเดี๋ยวพาไปชมทีละตัวเลยนะครับคือด้านหน้า
ครับ
ที่พักของม้าของของจารินะครับ
ครับ
นี่ก็คือตรง ป้ายหน้าชื่อชื่อฟาร์ม
อันนี้อันนี้เป็นเป็น เรา
โชคชัยวัฒน์นี่เป็นเป็นชื่ออะไรครับ
โชคชัยวัฒน์นี่คือลูกชายผมนะครับ
อ๋อ
โชคชัยวัฒน์คือลูกชาย
ถ้าบอกว่า อ่า คอกม้าคือต้องคือต้องบอกว่าเป็นโชคชัยวัฒน์เขาถึงจะรู้จักหรือยังไง
ไม่ไม่ครับอันนี้ถ้าถ้าเป็นคอกม้าไหนไหนเพจไหนอะไรก็คือต้องเช็คอินที่
ถ้า อ๋อนี่เพจ
คอกม้าคอกวัวน้องผูมร่องระกำ
อ๋อนี่เป็นเพจนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูชื่อเพจ นี่นะครับคือเพจนะครับถ้าท่านอยากจะดูกิจกรรมของม้าของอ่าท่านจารีก็คือนี่แหละครับคอกม้าคอกวัวน้องภูมิร่องระกำ
ครับ
นะครับนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์สำหรับ อ่านี่เป็นอุปกรณ์สำหรับใส่บนหลังม้าเรียกอานเนาะ
ใช่ครับอานอานบางเหียน
อ่าอานอาน ครับ มีอุปกรณ์อะไรบ้าง
นี่เขาก็เรียกกะโหลกนะครับนี่ ส่วนอันนี้เรียกบังเหียน อันนี้เรียกใส่ดึง
ครับครับ
อันนี้เรียกใส่ง่องกันยก
อ๋อกันนอกกันยก
อันนี้ก็อานครับอาน
อานม้า
อานม้าที่สำหรับเรานั่ง
ครับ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 อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้
ครับ
ม้าอ่าเดี๋ยวไปชมม้ากันนะครับ โชคอบอุ่นนี่ก็น่าจะเป็น
นามสกุลครับนามสกุลครับ
อ๋อเป็นนามคุณของเอ่อจารีเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
โชคอบอุ่น
ครับ
ครับโอเค อ่าไปชมม้าทีละแต่ละตัวนะครับ
อันนี้เป็นเป็นม้าตัวแรกนะครับที่ผมหมีคนมงคล
อ่า อ่า
ออกมานี่
อ่าออกมาถ่ายรูปหน่อยมงคล
มา มา ตัวนี้นะครับเป็นม้าตัวแรกที่ผมมีเลย
ครับครับ
ชื่อมงคลชัยครับ
มงคลชัย
ครับผม
ครับอายุเขาประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้น่าจะเป็นอายุเก้าปีครับ
เก้าปี
ครับผม
ก็ยังหนุ่มๆอยู่อ่ะพวกนี้อายุไขมันเท่าไหร่
ยี่สิบห้าปีขึ้นครับยี่สิบห้าปีขึ้น
อ๋อก็ก็อยู่ได้อีกนานเนาะเนาะ
อีกนานมากครับอีกนานมาก
อืมตัวผู้ตัวเมียครับเนี่ย
ตัวผู้ครับ
อ๋อตัวผู้อืมเป็นม้าตัวแรกอ่ะ
ครับอันนี้จะเป็นตัวที่สองชื่อพรเทพ ตัวนี้ชื่อ
อันนี้อันนี้ก็ตัวผู้เหมือนกัน
ตัวผู้เหมือนกันครับตัวนี้จะเป็นม้าตัวที่สองที่ผมมี
อ๋อเป็นพันธุ์อะไรครับเนี่ย
อันนี้ก็ลูกผสมเหมือนกัน
ลูกผสมเหมือนกัน
เราจะเน้นเล่นลูกผสมครับ
อ๋อแล้วแล้วมัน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 ยังไงถ้าเล่น ลูกผสมแล้วมันมีผลดียังไง
มันแข็งแรงครับมันแข็งแรงมันแข็งแรงทนแดดทนฝนดี
อ๋อมัน ผสมกับพันธุ์ไทย
ใช่ครับผสมกับพันธุ์ไทย
พันธุ์ไทยเรามันจะเรื่องความแข็งแรงเนี่ยมีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วครับมีอยู่แล้ว
แต่แต่ความใหญ่โตไม่มี
ครับครับมันก็ความสูงไม่เกินร้อยสี่สิบห้า
ครับ อ่าแต่ถ้าผสมกับต่างประเทศก็จะได้ความแข็งแรงด้วยแล้วก็ตัวตัวใหญ่ด้วย
ใช่ครับใช่
อ่าโอเคนี่ครับตัวต่อไป
ตัวต่อไปตัวคือตัวนี้เป็นเป็นตัวที่ชื่อลีโอครับ
อาริโอตัวผู้เหมือนกันนะครับลีโอ
ตัวผู้เหมือนกัน
นี่ตัวนี้ซื้อมานานยังครับ
แต่ ตัวนี้ซื้อมาได้สองปีแล้วครับ
อ๋อนี่ก็พันธุ์ผสมเหมือนกัน
ผันผสมเหมือนกันตัวตัวนี้คือเจ้าของเก่าเขาก็ ไม่มีใครเอา
อืม
คือผมไม่รู้ไปถูกชะตายังไงมันเขาว่ามันมีความก้าวร้าวมากดื้อ
โอ้ เรายังไงเรามาอยู่ที่นี่เป็นไง
ตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ผมไม่เคยมี ก้าวร้าวเลยแต่ว่าพอจะบอกขายเขาหรือว่าจะทำอะไรเนี่ยคือเขาจะเจ็บ เรื่องจริงเลยนะครับตัวเนี้ย ผมเลยคิดว่ามันอยากมาอยู่กับเราเลยอยู่นี่ยาวเลย
อ๋อก็คือ
เลยเป็นมาที่ใช้ดีมาก
ก็คือไม่ก้าวร้าวก็คือ
ไม่ก้าวร้าวไม่อะไรเลยนี่ใส่ดีมากเลยครับ
นิสัยดี ครับนี่
ตัวนี้ฮาเล่ลูกชายผมไปซื้อมาจากทับทิมฟาร์ม
ทับทิมฟาร์ม
ครับ
ทับทิมฟาร์มอยู่ที่ไหนครับ
ทับทิมฟาร์มอยู่ทับสแกครับ
อ๋อทับสแกเขาเขามีมีม้าเยอะไหม
ครับ มีเยอะครับมีเป็นฟาร์มเลยทับทิมฟาร์ม
อ๋อเอาเป็นฟาร์มม้าเลยใช่ไหม
ใช่ครับเขาเล่นมานอกเลยครับตัวเป็นล้าน
อ๋อ แล้วไอ้ไอ้ไอ้นี่เป็นเป็นม้าพันธุ์ผสมกันหรือเป็นม้านอก
เป็นม้าพันธุ์ผสมครับ
อ๋อ
ลูกชายผมได้ไปซื้อหมาแล้วก็เพื่อนเขาข้อไป ก็เลยให้เพื่อนไปพอเพื่อนให้เพื่อนไปเพื่อนเอาไปขาย ไปตามซื้อกลับมาครับแล้วก็อยู่กันยาวเลย เป็นม้าที่
นิสัยดีเหมือนกัน
เราคิดว่า นิสัยดีครับเก่งมาก
เชื่อง อืม
เชื่องครับ
เจอเจอแขกเจออะไรเนี่ยไม่กัดไม่อะไรนะ
ไม่ไม่กัดไม่เตะครับ
ครับเนี่ยครับ
ลอดใต้ท้องได้ยกขายกแข้งได้หมด
ได้หมดเลย
ได้หมดเลยครับเสียงเพลงเสียงกระทัดไม่ตื่นไม่ดุกดิก
ไม่ตื่น ทุกๆตัวนี่ก็เหมือนกัน
ทุกเหมือนกันทุกตัวครับเราสามารถปล่อยได้หมดเลย
โอ้ถือว่าเป็นม้าที่ผ่านการฝึก
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นม้าที่นิสัยดีพอสมควร
ใช่ครับใช่ครับ
ครับโอเคครับอ่านี่แหละครับคือ อ่าคอกม้าของ อ่าท่านจารินะครับคือโชคชัยวัฒน์ฟาร์ม
ใช่ครับใช่ครับ